ทั้งห้า เปรียบว่าเป็นขันธ์ ทั้งห้า รูปเวทนา สัญญา ไป เปรียบเป็นข้าวคำว่าสี นั้นเราเป็นมงคล นามมะพร้าวอ่อนจะพอในนาคสามหน ให้ความชั่ว โลดพ้น นี้เพ่น ให้นาคจงบริสุทธิ์ เหมาะสม ให้น้องฟันจงบริสุทธิ์ เหมาะสม บวชแพ้ คุณโยมร่มเย็น
แล้ววันนี้ขออนุญาตขออนุญาตไม่เป่า ไม่เป่าใส่นาคนะครับเนาะขออนุญาตก็ดับเทียนเป่าใส่ใบสีแทนไปแล้วกัน เรื่องเหมือนการดับไฟโลภไฟโกรธไฟหลงนะนาคนะกองที่หนึ่งก็คือไฟโลภกองที่สองไฟโกรธกองที่สามไฟหลง วันนี้เพื่อรักษาระยะห่างโรคภัยไข้เจ็บเนาะโยมเนาะก็ขออนุญาตโยมก็แล้วกันจ้ะเดี๋ยวปัดใส่ใบสีอีกสักครู่เดี๋ยวจะแกะใบสีในช่วงสุดท้าย อ่ะพิพาท รัวให้สักนิดให้โยมพี่ไปเป่าเทียนใส่ต้นใบสีความเป็นสิริมงคลก็แล้วกันนะครับ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสัตตาภวชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจัตุวังภวะ สาธุสาธุสา ธุ อ่ะน้องซันลุกลุกแล้วก็อุ้มขวัญมาให้คุณพ่อ นี่อยู่ในซองนั่นแหละอ่ะคุณพ่อคุณพ่อรับ คุณพ่อรับอ่าน้องซันนั่งลงลุก แล้วก็กราบสามครั้งเหมือนกราบพระแบมือลงไปเลยลูกกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ระหว่างสิบห้าวันนี้ ความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาทั้งปวงขอฝากกับคุณพ่อ ให้คุณพ่อช่วยดูแล นะขจัดปัดเป่าที่มีในจิตในใจของลูกไม่ใช่ให้คุณพ่อนะ
ฝาก
ให้คุณพ่อช่วยกันกำหนดกฎเกณฑ์ขจัดปัดเป่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในใจของลูกนาคพรุ่งนี้จะแบบเป็นพระให้เบาบางลงนะพ่อนะเอาพ่อแบกใส่หัวไหล่แล้วก็ไป ไว้ตรงพระก่อนก็ได้สามวันเจ็ดวันก็ เปิดแล้วก็เอาไปตองเอาไปลอยน้ำไว้กกไม้ก็ได้ก็เปิดไปแล้วจะเจอสามตัวนะ ตุ๊กแก สาธุครับสาธุ อ่ะอ่ะนาคน้องซัน เก้าอี้แล้วนั่งหันหน้าไปทางหน้าบ้านเดี๋ยวยกยกโต๊ะไปแล้วก็เอา ใบสีที่จะผูกข้อมือจะได้เรียกขวัญให้นาคเอาโยมเอาเทียนตัวนี้ออกอ้าวเทียนดับได้เลยดับได้เลย แล้วก็เอา
อะไรนะคะ
ซองนาค
ให้ได้ปะ
ใส่พานนี้ไว้เอาแว่นเวียนเทียนวางข้างล่างเนาะแว่นจ้ะเอาโต๊ะไปเอาโต๊ะไปโยมที่ว่าเนี่ยเอาโต๊ะไป
ลองถามเขาสิ ลองถามเขา ไปถามเขาเขาให้ให้เลยได้เลย
เอาโต๊ะไปเอานี้วางข้างล่างเอาโต๊ะไป ครับนาคจะได้เทินสบายสบาย อ่า ยกใบสีอันเล็กไปตั้งตัวต่ำ นะ อันนั้นไว้ข้างกลาง
เขายังไม่เสร็จ
อ่าโยมตรงนั้น มีมีหมอนไหมหมอนของนาคขออนุญาตเอาหมอนมาให้นาคนิดหนึ่ง ใครอุ้มหมอนเนี่ย
ผ่าน ผ่านด้วย ผ่าน ผ่านพ่ออุ้มเอง
ผ่านเลยว่า
ผ่านเลย ผ่าน
โอ้เอ๋ยมังงอนแล้วมาอุ้มหมอนทำไม
พ่ออุ้มเอง
ไม่มีใช่ไหมอ่าไม่มีเดี๋ยวจะให้พ่อ เอาคนเดียวทุกอย่างเลยนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะ
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวเอาหมอนเทิงไว้บนตักหนักเลยไหมแล้วก็ให้ยื่นยื่นแขนมากลัวกลัวน้องจะเมื่อยมันสูงไปไหมพี่ สูงไปเหรอ ฮะ เอาได้ได้ครับทางได้เอาไว้ข้างๆฝั่งโน้นใครมีเงินมีทองก็ยัดใส่ในมือของนาคหรือว่าใส่ในพานที่อยู่ในฝั่งซ้ายมือของน้องสัน หญิงผูกซ้ายชายผูกขวาเจริญพรนะครับคุณพ่อคุณแม่ ผูกข้อมือให้กับพระนาคกันตรงนี้เจริญพรจากหญิงซ้ายชายขวา
เอ๊ะเออ
หญิงผูกซ้ายชายผูกขวาคุณแม่ครับ
เอ๊ะ รัก
คุณพ่อครับเจริญพรผูกข้อมือให้กับนาคน้องกันตรงนี้
รัก รัก แม่รัก จะทุ่มแม่งเลยไม่ไม่ฟัง
ว่าเอ หิตา ตานานุปตาโดกระปนา เออ พ่อจงมาเป็น สำเภาทองอันนาโสภา นำเอาพระบิดาพระมารดาข้ามไปถึงฝั่งฟ้า อันเป็นของยอดยากที่บุคคลใดนอจะคำใด ว่าสำเภาลำใด ของพา นี ซึ่งจะตกแต่งต่อติด สรับ เสร็จแล้ว เหมือนสำเภาลำนี้ก็หากันไม่ได้ พระบิดาพระมารดาก็หวังตั้งใจเดี๋ยวเจ้าเข้าบวช ในพระพุทธศา สนา พระชนสาขพนาคได้ อยระยะกระบัดที่ป้องหน้ามาเป็นสาวพระโดงยามระโยงเป็นสายระยางเราข้าทา บริขารใส่เป็นสินค้า ให้นายเพตราก็ไปดิบเดียวพระอุปัชฌาย์ที่กล่าวชี้ไม่ได้ใครเรือที่จะเล่นลงไปไม่บายเบียงภาวะพะวง เอาพระอนุสาวนาจารย์ก็มาเป็นไต่กอง สังเกต การ โยมจะเลยมาผูกพระมันก็ได้นะโยมนะ อัตลปัด ที่ป้องหน้า มาเป็นสาวประโดงเอายามและโยมเป็นสารยางเราข้าตะบริขาร ใส่เป็นสินค้านายเพตาไปดิบดี เอาเพื่อ บิดาเป็นคนส่งเสบียงพระมารดาคอยลำเลียงคอยรับ ส่ง บอกก่อนให้ล่องโดยสารเข้าสู่เมืองวิมานให้เพน โย ทอสำเภา เสร็จพลันเออเออเอออายทันเวลา ต่อสำเภาเสร็จพลันเออเออเออทันเวลาเร็วไว จะยาตราเออ ยโดยทันใด พัดลมมีอีกสักตัวให้นาคสักตัวดีไหม ร้อน ข้าวแกงและกาบเออเออสำหรับพระ ข้าวแกงและกาบเออเออสำหรับพระพรุ่งนี้จัดแจงไว้นะ เออ จะได้รีบไป เออ สะเพาทองเข้ามานาคและรอบบนเขากองกองซอสนั่นไว้ดนตรีสังแต่แห่กันไปดนตรีสังแต่แห่กันไปเลยลั่นของชัยโหสามลา โอ้ ใครละบิ้วขอให้รวย บิดาของพนาคสะพายบาทมือถือตลปัดยกบ้องหน้าหยาดมีช่วยต่างกมารดาหยาดมีช่วยต่างกมารดาถือพานแว่นฟ้าผ่า ไตรตาม โอ้ เวียนโบสถ์สามรอบไปไม่ล้างรอเวียนโบสถ์สามรอบไปล้างรอแล้วก็ผ่านสมรโบสถ์ใหญ่ให้นาควันทาเสมาชัยให้นาควันทาเสมาชัยและจงแล่นเข้าไปหา พระ อุปัชฌาย์ เจริญพรนะครับหญิงปลูกซ้ายชายปลูกขวา แกงเป็นใบสี ชาต้นแกงเป็นใบสีเอาชาโดนเลยช่างงามก็ผลเป็นนาเป็นนากันนี่จึงทนจึงแค่แค่จึงแก่จึงทำบัวง่ายบัวความในจงงามตายจึงแก่ เป็นลางเออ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 เอาเอางามดังหุ่นแล้วก็เล่นดงงามสมบูรณ์นะคลายล้นจะนาอายุรุ่นราวอย่างเข้าสิบหกผมดำผิวดกกันเล่นดงงามสง่าทั้งยอดทั้งย้อยดังพลอยมุกตา พระสังมา ได้พบกันแต่คุณช่างพร้อมเอียงอายชายห่างนี่ทำที่บอกเหตุและรักตามพระสังโลกนอกเป็นงอกข้างในมันมาเส้นจังใครนอกใครช่างประดับประดาเอาชั้นที่สอง โอ้ เฮ้ เฮ้ยชั้นที่สองอะไรแต่ของของของวิเศษประดับมันก็ไปด้วยเพชร อันไม่ค่ากันเล็กดุดพลอยลูกวาวมันเข้าไม่ตาจะแก่เป็นมากพระรถขึ้นทรง กีดลางดังเมลีและดูสวยดีก็น่าพิศวงแม่เอวกิ้วกิ้วว่าสองกิ้วออกกองพระรถหอกลอง พบเมลี ดูรูปร่างสาวหล่นโอ้โอ้แม่คนเราทำไมถึงสวยอย่างนี้แม่แก้มหอมมันมันโผล่มาให้พี่โจบสักทีเมอายเมลีอย่าทำเอียงไอฉันที่สาม ฉันที่สามตามงามและยับเอาลายทองไปประดับ ตั้งเครือวันเกลเวนเงินทองนั้นแต่ของสำคัญจะแก่เป็นชั้นนางมโนลาเจ็ดอันน้องเออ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 ทรงเบกซอยหอกก้อนมาในขามพระเมฆามารดาสั่งนับไปจนจากเมืองฟ้าหอกหนีแม่มาพบฟานใครเอาชั้นที่สี่เออ ไอ้สวยดีน่าดูแกเป็นมะแรงโพ ตอมดอกไม้เสียงดัง บางดอกก็ยาวบางดอกก็ใหญ่จะแกเป็นร่างร่างยางพระรามแบบโซเดินตามเมียมาหายพบพิเพกเอกโหราทศกัณฐ์กลับมา นางร้องไห้มีดอกดวงพวงสวายประดับเอาไว้ จนครบพัน ชั้นที่ห้ามีสี่ห้องมาโตจับเพราะดังเมืองสวรรค์ไม่ทั้งดอกไม้ ตั้งหลายอย่างจะแก่เป็นรางลาหูจันทร์ ดูเมฆหมอกกำลังจะมืดไปจันทร์ก็ยืนเอาก็ยันแลดูท้องฟ้า เมื่อใกล้ค่ำดวงเดือนก็ดำลงสีแดงดูลวดลายกระต่ายชุ่มจันทร์ฝีมือใครนั่นนำมาแสลงสวยลำงามดีและไม่ช่างจัดช่างแจงเออเออเออ ช่างตอบช่างแต่งกันจนงามมาพอตา สิ่งที่พระสงฆ์ห้ามทำก็เลยคลองผ้ากาสาวพัด ระหว่างที่ผูกข้อมือน้องซันก็ หันไปหาโยมก็เลยลุกเดี๋ยวหลวงพี่พูดแล้วน้องซันก็ฟังไปในตัวเนาะเวลาจะได้จะได้เหลือเยอะๆจะได้พักผ่อนคลายยาบทจะได้ไปรับแขกกัน สิ่งที่ห้ามทำด้วยปราชิกมีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็คือสัตว์หรือในครรภ์นอกครรภ์ให้ตายลง มีส่วนรู้เห็นส่วนเกี่ยวข้องกันตายของพระหนึ่งนี่มิได้ ข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ไปหยิบไปจับไปฉวยของเขาเป็นของเราไม่ได้นะนักหนา ข้อที่สามห้ามเสพเมถุนมีเพศสัมพันธ์ ข้อที่สี่ห้ามอวดคุณวิเศษที่มิมีในตัวในตน เช่นบอกว่าห่อเหินเดินอากาศแสดงอภินิหารต่างๆนานาได้ ทำได้เป็นผลดี ถ้าไม่ได้อวดวิเศษทางศาสนาห้ามกระทำในกรณีของผ้ากาสาวพัด กิจวัตรมีอยู่สิบข้อ เช้าต้องทำวัดเช้าเย็นต้องทำวัดเย็น ได้อรุณว่าสว่างออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โปรดญาติโปรดโยม ก่อนฉันต้องพิจารณา ฉันเสร็จแล้วล้างถ้วยโถโอจานเป็นที่เรียบร้อย ดูแลอุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์บิณฑบาตเช็ดถูชงน้ำชากาแฟถวาย และที่สำคัญก็อย่าลืมเทศนาบัตรหรือว่าปลงอาบัติ บวชไปแล้วจะนอนตื่นสาย อย่าอายลงโบสถ์ อย่าโทษข้อกรรม อย่าถลำล่วงอาบัติ อย่าขาดผ้าครอง อย่ามองพันพาน อย่าค้านสวดมนต์ อย่าสนเหมือนเด็ก อย่าแก้ว่าเก่ง อย่าเพ่งสีกายอย่าด่าว่ากันอย่าฉันมุมมามอย่าทำนอกเรื่องอย่าเคืองข่มท่าน อย่าพานผิดพระอย่ารักกาลินอย่าเพียรทำผิดอย่าคิดทำชั่วอย่ามั่วกิเลส จะเกิดอาเพศหมางตัวในกินผิดผ้าอย่าซ่าผิดถิ่น และที่สำคัญห้ามทำตัวใหญ่ในวัด วัดทุกวัดเจ้าวัดใหญ่สุด บวชปุ๊บจะไปขอเป็นเจ้าอาวาสไม่ได้นะครับน้องซันนะ ดังนั้นก็ประพฤติปฏิบัติตามที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสสมภารเจ้าวัด พระอุปัชฌาย์พระกรรมวาจาพระอนุสาวนาจารย์ท่านสอนท่านสั่งเรา สิ่งใดๆก็ตามสิ่งใดนั้นล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่งามสิ่งที่เป็นมงคล วันนี้อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจแทนญาติโยมทุกคนทุกท่าน แทนคุณโยมพ่อคุณโยมแม่คุณโยมปู่ย่าคุณโยมยายที่มาร่วมงานบรรชาสมบท พระนาควงศธรสมศรีและพระนาคน้องสัน ขอให้โยมทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยสุขกายสุขใจไร้โรคไร้ภัยนะโยมนะเอาอีกสักกลอนเนาะห่างไหม เราจะไปร้องลิเกเยอะ เรามาเทศบ้านลิเกไม่เอาอายเขา น้องซันเนี่ยร้องร้อง มาไม่เท่าไรนี่แอบมาดูที่เล่นอยู่ ข้างถนนนะพ่อหาหลังให้เวทีวัดอะไรนะ เนี่ยพ่อข้างในเนี่ยสันบุรีเอ อะไรลืมซะแล้ว ฮะ เออสวนลำไยแอบดูอยู่ แอบดูอยู่ข้างเวที มาเทศที่ วัดสิงห์ก็เลยโฉบไปดูพิพาทชุดนี้ไหม อ๋อ เนาะ เอ่อมาดูฉากครับ หยอกเล่นหยอกเล่นมาดูทั้งทีมงานนั่นแหละเอาอีกสักกลอนน้อยให้พรโยมยา โยมประนมมือ ฟังพระให้ พร รักโยมแน่นอน แต่ฉันต้องกลับก่อนนะ มาลายหอม พร้อมวัน วันนี้ ถวายค่าน้ำมันพอธนาธรจัด ให้มาเต็มคันเลย อดีตเคยดังความหวังเลื่อนลอย ยอมไว้ที่คอย เดี๋ยวนี้ละลายแห้งแล้ง สุดปวดร้าวเศร้า อย่างแรง มาไล่ใบเขียวใบแดง ตอนนี้หายไปไม่เจอ